อีกสิบนาทีต้องไปสัมภาษณ์งานให้ทัน
นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
พี่คะพี่ กระเป๋าเงินตกค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะขอตัวนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ นี่เป็น สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะ อืม
ไม่เป็นไรค่ะช่วยแค่นี้เองไปสัมภาษณ์งานก่อนนะคะ
เด็กคนนี้ จิตใจดีจริงๆ
โห เป็นผู้จัดการนี่มันสบายจริงๆเลยเว้ย เงินไหลมาเทมา ไม่เห็นต้องเหนื่อยเลย หักเงินเดือนพนักงานคนละสองพันบาท โห ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยรวยเละแน่เลยวะ แต่งตัวดูดีนะเราเนี่ย มาสมัครงานเหรอตำแหน่งอะไรล่ะ
ตำแหน่งเลขาค่ะ
ไม่เลวนะ
ส่วนหนูก็มาสมัครงานเหมือนกันค่ะ
ไม่ต้องพูด เธอมาจากบ้านนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาจากบ้านนอกค่ะหนูขยันแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้งานทุกอย่างเลยนะคะ
เธอนี่ก็กล้าเนาะ ที่นี่มันบริษัทระดับประเทศเลยนะ มันไม่ใช่ที่ที่คนบ้านนอกแบบเธอเนี่ย จะเข้ามาอยู่ได้นะ
ทำไมล่ะคะ ถึงหนูจะมาจากบ้านนอกก็จริงแต่ว่าหนูมีความสามารถมากเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหนูก็มีประสบการณ์การทำงานด้วยเพราะว่าทำงานพาร์ทไทม์ตลอด หนูพร้อมเรียนรู้งานทุกอย่างเลยนะคะขอแค่ พี่ให้โอกาสนะคะ
ไม่ต้องพูดละ เอาเป็นว่าผมรับคุณเข้าทำงานนะครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วจะไม่ดูเรซูเม่ก่อนเหรอคะ
ไม่ต้องเสียเวลาดูหรอกครับ ดูจาก รูปลักษณ์ของคุณแล้วเนี่ย ก็คงเป็นคนที่เก่งแล้วก็จบจากมหาลัยที่ดังมากแน่นอนครับผมว่า คุณน่าจะทำงานได้ดีเลยแหละ ส่วนเธอนะ ก็เชิญไปหางานตามโรงงานทำก่อนแล้วกันมันน่าจะง่ายกว่าตรงนี้อะ
ดูเรซูเม่หนูก่อนไหมคะ คือ หนูอยากได้งานนี้จริงๆอะค่ะ หนูต้องทำงานหาเงินไปรักษาแม่ด้วยอะให้โอกาสหนูหน่อยนะคะ
<laughs> นี่ โอกาสเหรอ โอกาสเนี่ยเขามีไว้สำหรับคนที่เพียบพร้อมอย่างน้องคนนี้ต่างหาก อย่างเธอเนี่ย ไม่ควรได้รับโอกาสอะ ออกไปได้แล้วไป น้องแบมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเริ่มงานได้เลยนะครับ
ค่ะ
ออกไปสิยืนเซ่ออยู่ทำไมล่ะ
หนู เป็นอะไร ทำไมถึงดูเศร้าๆล่ะ
หนูมาสมัครงานที่นี่อะค่ะ
แล้วผลเป็นไงบ้าง
พี่เขาบอกว่าที่บริษัทนี้ไม่รับคนบ้านนอกอะ หนูพยายามอธิบายแล้วนะคะ ว่าหนูจะตั้งใจทำงาน แล้วหนูก็ขยันมาก แต่ว่าพี่เขาไม่ฟังเลยอะค่ะ แม้แต่เรซูเม่ของหนูเขาก็ไม่ยอมดูเลยอะ
พี่คนนั้นเป็นใครเหรอ
เขาเป็นผู้จัดการฝ่ายขายอะค่ะ แถมเขายังบอกด้วยนะคะ ว่าคนบ้านนอกไม่มีทางได้งานที่ดีหรอก แล้วก็หัวเราะเยาะใส่หนู หนูรู้สึกแย่มากเลยอะค่ะ
เขาพูดแบบนั้นกับหนูจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ หนูรู้นะคะ ว่าหนูไม่ได้เก่งเท่าคนอื่น แต่ว่าหนูอะพร้อมทำงานตลอดเลยนะคะ แล้วก็พร้อมเรียนรู้งานด้วยค่ะ
ขอดูเรซูเม่หน่อยสิ การศึกษาดีมากเลยนะ เคยทำงานพาร์ทไทม์ตั้งหลายที่ด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสิร์ฟอาหารหรือว่าขายของเช็ดกระจกทุกอย่างที่เป็นงานเนี่ยหนูทำได้หมดเลยนะคะ ขอแค่ได้เงินมารักษาแม่ค่ะ หนูอยากทำงานจริงๆอะค่ะ
หนูเข้มแข็งมากเลยนะ
หนูไม่มีทางเลือกอะค่ะ ถ้าหนูไม่สู้ ครอบครัวหนูก็คงแย่อะค่ะ
ตามมา เดี๋ยวจัดการเรื่องนี้ให้
ก้อนนี้ซื้อรองเท้า ก้อนนี้ก็ช้อปปิ้งเสื้อผ้าแล้วกัน ส่วนที่เหลือนี่ดินเนอร์หรูๆ สบายจริงๆเลยเว้ยเป็นผู้จัดการเนี่ย เข้ามา
สวัสดีครับ ผมมาสัมภาษณ์งานครับ
เรซูเม่
นี่ครับ
โห นี่จบจากมหาลัย เค โอ เค เลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่เลวเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
ฉันถามหน่อยสิ นายอยู่กรุงเทพหรือว่ามาจากต่างจังหวัดอะ
จากต่างจังหวัดครับ
นี่มันวันบ้าอะไรวะเนี่ยฮะทำไมมีแต่คนบ้านนอกมาสมัครงานวะเนี่ย
คนบ้านนอกแล้วมันทำไมเหรอครับ คนบ้านนอกไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียนมหาวิทยาลัยดีๆเหรอครับ คนบ้านนอกไม่มีสิทธิ์ที่จะทำงานที่นี่เหรอครับ
นายเป็นใครอ่ะ มาสอนฉันอ่ะ ฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่ ดังนั้น ฉันมีสิทธิ์ตัดสินใจรับคนเข้าทำงานนะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นใคร ผมไม่สนหรอกนะครับ ข้าวที่คุณกินทุกวันนี้ ก็มาจากชาวนาที่อยู่ต่างจังหวัดกันทั้งนั้น แต่คุณกลับมาดูถูก เหยียดย่ำพวกเขา ผมว่าแบบนี้เนี่ย ผมเองก็ไม่ยอมนะครับ คุณคงไม่รู้สินะ ว่าผมเป็นใคร
เดี๋ยวนะ คุณเป็นประธานบริษัทเหรอ
ฮัลโหล ฝ่ายบุคคลใช่ไหมครับ ผมมติเองนะครับ ช่วยจัดการเรื่อง ไล่ผู้จัดการการตลาดออกให้ผมที
เออ เออคือคุณอติครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ใช่เป็นแค่เจ้าของบริษัทนะครับ แต่ผมยังเป็นคนที่มาจากบ้านนอก คนที่คุณดูถูกนักดูถูกหนา ออกไป ออกไปจากบริษัทผมซะ เข้ามาได้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ช่วยหนูค่ะ
ไม่เป็นไร แต่จำไว้นะ ไม่ว่าจะมาจากต่างจังหวัด หรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่กรุงเทพ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเติบโต ขอแค่พยายาม แล้วก็ตั้งใจก็พอแล้ว
หนูเข้าใจแล้วค่ะ หนูจะตั้งใจทำงานนะคะ
ดีมาก ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของผมนะ
คะ หนูได้งานแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ตั้งใจทำงานล่ะ
อุ๊ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ทำงานเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยค่ะ แล้วก็หนูจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลยนะคะ
ดีมาก ที่นี่ให้โอกาสสำหรับคนที่ขยันนะ ไม่สนหรอกว่าจะมาจากที่ไหน ขอแค่ตั้งใจก็พอ
หนูขอบคุณพี่อติมากเลยนะคะ ถ้าวันนั้นไม่ได้พี่อติช่วยหนู หนูก็คงกลับบ้านมือเปล่า แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่แบบนี้อ่ะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก หนูเป็นคนที่มีความสามารถ ขอแค่มีคนเห็นก็พอ ซึ่งบังเอิญว่าพี่เป็นคนนั้น
สัญญาเลยค่ะว่าจะไม่ทำให้พี่อติผิดหวังแน่นอน
ดีมาก แต่ถ้ามีอะไรให้ช่วยเนี่ยบอกได้เลยนะ
ได้ค่ะ